คลิปนี้จะเป็นการสุ่ม skin ทิปของคุกกี้ซินนามอนกันว่าเราจะหมดลูกบาศก์ไปกี่อันกว่าเราจะได้เจ้าตัว skin อันนี้นะครับ ผมขอแนะนำร้านรับเติมเกมคุกกี้รันร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมคุกกี้รันถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอนผมก็เติมกับร้านนี้ก็หลายบาทอยู่นะครับ OvenBreak ก็เติมไปเยอะพวกแพ็คแบบ skin แพ็คลูกบาศก์ก็เติมกับร้านนี้หมดเลยเพราะว่ามันถูกกว่าเติมเอง ช่วงนี้ผมก็เลยเติมลูกบาศก์ค่อนข้างเยอะนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อลิงก์เพจอยู่ที่ใต้คลิปนะครับผมแปะลิงก์แฟนเพจร้านคุกกี้แลนด์ไว้แล้วครับ ตามชื่อคลิปเลยนะครับ ถามว่าทำไมได้เป็น skin ทิปผมเล่าไปก่อนว่า ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปสุ่มหา skin เจ้าตัวซินนามอนแล้วนะครับ แต่เผอิญว่าผมน่ะเผลอไปลบไฟล์ <laughs> อัดในมือถือพอดีมือเร็วไปหน่อยกดปุ๊บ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 ไปเลย แล้วก็กู้ไฟล์ไม่ได้นะครับ ไฟล์ก็เลยบินไปตามสภาพเลยนะครับ ผมสุ่มกาชาในอันนี้นะไอ้นี่มันจะไปสุ่มที่เป็น rate ของตู้ซินนามอนเนี่ย ซึ่งผมก็สุ่มไว้แล้วแหละ เดี๋ยวเราจะเปิดแบบเปิดข้อมูลหีบล่าสุดย้อนหลังให้ดูกันว่าแต่รอบแล้วผมสุ่มได้อะไรแล้วก็หมดไปกี่ลูกบาศก์นะครับ ตามชื่อคลิปก็บอกแล้วแหละ แต่แค่เราจะรู้ว่าไอ้19,000เนี่ยผมหมดไป19,000 19,000ลูกบาศก์เนี่ยผมสุ่มได้ไหมหรือผมแลกดาวเกลือเอานะครับ มาเดี๋ยวเราจะไล่ย้อนไปเลยนะครับ อันนี้เป็นรอบล่าสุดที่เราสุ่มของแม่มด อันนี้เป็นหีบทองที่เราเปิดเล่นๆนะครับ รอบแรกปุ๊บผมสุ่มได้ skin นี่เลยไอ้เกฟฟุตนะครับระดับ epic เป็นอันที่ยังไม่มีเลยนะ อันนี้คือผมเล่าย้อนเลยผมจำได้ว่าตอนนั้นผมพากอะไรบ้าง <laughs> แปลกๆหน่อยไม่เคยทำโอเค ตอนนั้นพอผมสุ่มครั้งแรกได้ปุ๊บเนี่ยโอ้ผมชั่งใจหนักมาก แบบเอ้ยกูจะแลกดีไปว่า หมายถึงว่าจะแลก skin ซินนามอนดีไหมแล้วก็เลิกสุ่มนะ เพราะว่าไอ้ตู้อันเนี้ยนะครับมันมีของใหม่แค่ 2 อันก็คือซินนามอนกับ ไอเกฟฟุตที่เราไม่มีนอกนั้นมันมีโอกาสเจอแหละอันที่เราไม่มีแต่ rate มันน้อยนะครับ ก็คิดแหละตอนนั้นก็มีดาวเกลือพอแลกผมไม่บอกแล้วกันมีเท่าไหร่เดี๋ยวมันเป็นการ spoil อ่ะแลกได้แต่เอ๊จะยังไงดีวะอ่ะก็กัดใจสุ่มต่อแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้รวยลูกบาศก์นะครับเติมกับร้านคุกกี้แลนด์ช็อปเยอะอ่ะตอนเนี้ยนี่สุ่มแล้วเนี่ยผมยังเหลือลูกบาศก์ตั้ง50,000กว่าเอาไว้รอชาเอมเลยนะครับรอบที่2ปุ๊บนั่นไงมาแล้วนะครับ epic อีกแล้ว <laughs> แต่เป็น นักดาบนะครับไม้ผมดีใจไม้ผมอยากแล้วก็จากไปแล้วก็ได้เป็นนี่ epic 2อันเลยนะ เป็นนักสำรวจเวอร์ชันหน้าเด็กด้วยผมชอบมากเลย น่ารักมากนะครับ <laughs> ได้ซ้ำไม่น่าจะรอบที่3แล้วมั้งของ ID เนี้ยไม่2ก็3แหละแต่เคยสุ่มได้แล้วรอบหนึ่งนะ ต่อไปครับ โอ้โห ได้มาเนี่ย ขาว4ฟ้า1นะครับ นี่คือรอบที่3แล้ว รอบที่4ครับ โอ้โห รอบที่4 epic ออกอีกเหมือนกันนะครับ แต่เป็นเลมอน ตอนแรกผมเห็นกระถางอ่ะ ไอกระถางเนี่ย เอ้ย ผมนึกว่าแบบ เฮ้ย มันมาแล้ว ไม่ได้เว้ย ได้เป็นอันนี้ <laughs> ได้เป็นขาว4ม่วง1ซ้ำอีกแล้วนะครับ นี่รอบต่อไปได้เป็นฟ้า3ขาว2อันนี้ยังโอเค คือยังไงมันก็ได้ซ้ำแต่อย่างน้อยเราก็ได้ดาวเกลือมาแลกนะครับ รอบต่อไปครับ เอ้ยผมนับก่อนกี่รอบแล้ววะเนี่ย1 2 3 4 5แล้วก็รอบที่6รอบที่6โอ้โหผมได้ skin มะเฟืองมา ผมนึกว่าไม่ใช่มะเฟืองลืมชื่อมาแล้วตัวอะไรไม่รู้นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเราไม่มีมะเดื่อพอตอนแรกผมนึกว่า skin นี้ไม่มีเว้ยอ้าวพอมันขึ้นว่ามีดาวก็คือมีแล้วนะครับรอบต่อไปเป็นโอ้โห ขาวล้วนนะครับ <laughs> ขาวล้วนไม่มีอะไรปนเลยนะ เกลี้ยงเลย รอบต่อไปครับได้ skin ม่วงอยู่ โอ้ตอนแรกผมเห็นกระถางผมนึกว่าแบบ super epic ต้องมาแล้วแหละ ม่วงมันจะบ่อยเกินไปแล้ว โอ้ เป็นม่วงนะครับ เป็น skin ของราชินีสเก็ต ผมก็มีอยู่แล้ว มี skin ชุดนอนของแซนด์วิชที่ผมยังไม่มีนะ อันนี้คือได้เป็นอันใหม่มาที่ไม่ได้ซ้ำแล้วต่อไปครับ เป็นสีขาว <laughs> ล้วน ล้วนแบบล้วนเลยอ่ะ ไม่มีขาวไม่มีอะไรผสม รอบต่อไปครับ ได้ฟ้ามาอันหนึ่งเอ้ยสองอัน เป็นจอมโจรกับลืมชื่อไปแล้วไออะไรน้ำแข็งน้ำแข็งนี่แหละนะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยตัวนี้ลืมชื่อไปแล้วได้มา2อันนะครับ แล้วก็หมดแล้วนะครับ เราก็ใส่อ้าวพี่แล้ว skin ซินนามอนหายไปไหนคำตอบคือผมสุ่มไปน่าจะ19,000ใช่ไหมนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ทีเป๊ะนะครับ19,000ไม่ได้ skin super epic เลยอย่าว่าแต่ super epic ของซินนามอน super epic ตัวอื่นก็ไม่ออกนะครับ ได้ดาวเกลือมาประมาณ70 กว่าอัน น่าจะ6 70ถ้วนมั้งหรือ 69 อะไรประมาณนี้บวกลบ ผลสรุปก็จบด้วยการที่ผมกดแลก <laughs> จบด้วยการกดแลกนะครับ นี่แลกไปมันใช้ 72 ดาวนะเพราะมันอยู่ในช่วงอีเวนต์พอดีนะครับแหมก็ได้แหละนะแลกเอาไม่ได้นะ คือผมกะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าสมมติมี skin ใหม่มาถ้าเป็น super epic ก็คือตัว skin แดงเนี่ยผมอาจจะสุ่มทีละ 19,000 20,000 อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว Legendary ก็จะสุ่ม 40,000 เพราะว่า 20,000 มันจะได้ดาวเกลือพอดีสำหรับแรกเลยนะเดี๋ยวนี้นี่เรามาถึงจุดที่แบบว่าคลิปสุ่ม skin ทีนึงเป็นหมื่นนะ เมื่อก่อนนี่แบบโอ้โห 5,700 เนี่ยก็เยอะแล้วนะ4รอบก็เยอะแล้ว รอบนี้นี่ซัดกันเป็นหมื่นนะครับ ไม่ใช่แค่หมื่นเดียวนะเกือบ 20,000 นะครับ ไม่รู้ว่ามาถึงจุดนี้ได้ไงนะครับ จากคนที่เคยบอกว่าจะไม่เติมสุ่ม skin มาทีละ 20,000 คือไม่ใช่อะไรช่วงนี้มันมีแพ็ค skin น่าสนใจเยอะ แล้วก็จะมีช่วงนี้มันมีอีเวนต์อันนี้ด้วยนะครับอีเวนต์ไออะไรนะ ผมลืมแล้วนี่ไอกระปุกหมูอ่ะกระปุกหมูผมได้ลูกบาศก์จากอันนี้เยอะมากนะครับ เนี่ยได้มารวมๆเนี่ยก็คือโอ้โหเกือบ 20,000 อันอ่ะในเกมบอกครบ 20,000 เราอันแล้วแต่ผมมีแค่นี้นะครับเกือบ 20,000 อ่ะ 19,300 แล้วก็แพ็คเยอะมากผมเติมแพ็คไปเยอะมาก เพราะว่านี่ด้วยเพราะผมเติมกับร้านสปอนเซอร์ช่องเรา CookieLand Shop มันก็ถูกกว่าเติมกันเอง มันก็ประหยัดเงินผมได้เยอะ ผมก็คิดแม่ประหยัดเงินเติมแล้วก็ได้ลูกบาศก์แถมจัดเลยครับไม่รอเลย <laughs> ก็เลยเป็นที่มาว่าช่วงนี้กลับมาสุ่ม skin แต่ถ้าหมดช่วงที่มันไม่มีถ้ามันช่วงไหนที่มันไม่มีแพ็คแล้วผมก็ดูก่อนอาจจะเอาของเดิมสุ่มแต่อาจจะไม่ได้เติมเพิ่มเยอะนะครับ แค่ช่วงนี้มันแพ็คที่สุ่มลูกบาศก์น่าสนใจแล้วก็เติมกับสปอนเซอร์ถูกดีปลอดภัยด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราลองเอาซินนามอนมาวิ่งให้ดูแล้วกันว่าถ้าเราใส่ skin แล้วเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับเผื่อบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นในคลิปนี้ความจริงก็มันมีคลิปเซตทำแต้มอะไรน่าจะเห็นไปบ้างแล้วแหละมาดูกันซินนามอนนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน skin super epic เลยนะ คือผมสุ่มเพราะว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเซตเนี่ยเราใช้เป็นไอเนี้ยหมดแล้วทุกเซตอะครับ มันยังจะต้องใช้ซินนามอนอ่ะฉะนั้นเพื่อแต้มนะครับข้ออ้างแหละมันสวย <laughs> นี่เราก็จะมีไพ่แดงผมเห็นเอฟเฟกต์ควันมันเป็นสีฟ้าๆด้วยนะครับ นี่ ผมชอบสีไพ่ดีนะมันสีแดงๆเนี่ยดู ปึ๊บ ปึ๊บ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 นี่เห็นไหมสวยสวยสวยนะครับ ประมาณนี้สำหรับสุ่ม skin ทิปก็คือ ไม่ได้สุ่มให้ดูแต่สุ่มมาแล้ว แล้วเปิดประวัติย้อนหลังนะครับ <laughs> ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับเผลอไปลบคลิป ตอนแรกก็กะว่าจะไม่ลงแล้ว แต่แบบว่าโอ้มันก็เสียดายนิดนึงนะ แล้วมีคนบอกพี่ พี่อัดแต่เสียงมาอย่างเดียวก็ได้ผมก็โอ้โหมันจะน่าเบื่อเกินไปก็นึกลืมไปว่าเกมนี้มันมีระบบเช็คย้อนหลัง แล้วก็ไอ้ที่ผมสุ่มอ่ะมันยังอยู่ใน record อยู่พอดีไงนะครับยังย้อนดูได้อยู่ผมก็ไม่รู้ว่ามันย้อนไปได้มากถึงขนาดไหนเนี่ยไอตอน skin แม่มดนี่ยังย้อนได้อยู่เลยนะเนี่ย ย้อนได้เยอะดีนะ ไม่เหมือนคุกกี้รันคิงดอมคุกกี้รันคิงดอมนี่ย้อนได้ไม่เยอะเท่านี้นะที่ผมนึกออกไอ้นี้น่าจะเยอะกว่าคิงดอมหน่อยๆนะครับหรืออาจจะเท่ากันก็ได้นะใครจะไปรู้ใช่ไหมผมเห็นของแม่มดแล้วยังแค้นนะครับแม่ออก super epic นางฟ้าทำไปได้ แล้วก็ออก Dark Choc เนี่ย2รอบติดทำไปได้ โอเค มาในสำหรับคลิปนี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ